สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอก็จะ ชวนท่านสมาชิกทุกท่านมาเล่นเกม Pick a Deck นะคะในหัวข้อเรื่องที่ว่า ในปี 2564 หรือว่าปี 2021 นี้นะคะ เนื้อคู่ของท่านนะคะจะเป็นคนลักษณะอย่างไรนะคะเขาจะมาเข้ามาหาท่านในรูปแบบไหนนะคะก็สำหรับคนโสดนะคะไม่ว่าท่านสมาชิกจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายเป็นคนไทยในต่างแดนนะคะสามารถเข้ามาเล่นเกม Pick a Deck Pick a Card ได้นะคะคนที่ยังไม่มีคู่หรือว่าคนที่มีคู่แล้วนะคะก็เปรียบเทียบลักษณะของ แฟนหรือว่าคนคบคนคุยของท่านว่าเป็นลักษณะอย่างนี้หรือเปล่านะคะถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ปล่อยผ่านเลยไปแต่ถ้าใช่นะคะอย่าลืม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านสมาชิกทำสมาธิ เลือกกองไพ่นะคะกองไพ่กองที่1เป็นดอกไม้สีเหลืองกองไพ่กองที่2เป็นดอกไม้สีฟ้าและกองไพ่กองที่3เป็นดอกไม้สีชมพูนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ เลือกเนื้อคู่กองไพ่กองที่1นะคะเรามาดูกันลักษณะ ของเนื้อคู่ของ คนที่เลือกกองไพ่กองที่1จะเป็นลักษณะอย่างไร ลักษณะ ขอลักษณะ5ใบนะคะ ลักษณะเนื้อคู่โอ้โห The Magician นะคะ Ace of Pentacles 8 เหรียญ Five of Pentacles 5 เหรียญ Two of Swords 2 ดาบ แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ 6 เหรียญบุคคลคนนี้ที่เพื่อนๆจะเจอนะคะเป็นเนื้อคู่คนคบคนคุย ปี 2021 นี้นะคะ คนนี้ลักษณะเป็นคนที่พูดจาเก่งสื่อสารเก่งเป็นคนที่เหมือนกับ อุปนิสัยใจคอนะคะการแสดงความเป็นมิตรภาพเป็นคนที่แบบว่าในเรื่องของการพูดการเจรจานี้เก่งมากนะคะสามารถเหมือนกับพูดโน้มน้าวจิตใจนะคะเป็นลักษณะเด่นของเขาเลยนะคะคนคนนี้นะคะในเรื่องของการทำงานเขาก็เก่งนะคะเป็นคนที่ขยัน ขยันทำงานตั้งใจทำงานนะคะแต่สำหรับในเรื่องของการที่แบบว่า ความรักความสัมพันธ์นะคะจะเป็นไปในรูปแบบของ เรื่อยๆนะคะการคบหาดูใจกันแบบคบกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆนะคะไม่ได้รีบร้อนอะไรนะคะเพราะว่าบุคคลคนนี้ค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เขาอาจจะพบเจอกับปัญหาเรื่องราวความรักอดีตครั้งเก่านะคะเคยเหมือนกับอกหักมาแล้วก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่ขี้เหงานะคะอยากจะหาเพื่อนคุยประมาณนี้นะคะตัวเขาเองก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจ เลือกใครที่จะมาเป็นคู่ครองเป็นคนรักนะคะแต่ว่าต้องการที่จะศึกษาดูใจหรือว่าคบหาพูดคุยกันก่อนนะคะแล้วก็คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความ เมตตา ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะมีจิตใจดีนะคะ มาดูซิว่าเพื่อนๆจะ ชอบเขาไหมนะคะ เพื่อนๆมีความถูกอกถูกใจกับคนคนนี้ไหมถ้าคนคนนี้เข้ามานะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยเหมือนกับว่าผิดหวังหรือว่าอกหักในเรื่องของความรักมาก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะแล้วเหมือนกับว่าความรู้สึกดีๆที่เคยมีเหมือนกับ การที่แบบต้อนรับหรือว่าเปิดใจรับใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอาจจะเหมือนกับว่าคิดมากคิดเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ย แรกๆเพื่อนๆอาจจะยังไม่เปิดใจกับเขานะคะเพราะแล้วก็ทำเหมือนแบบไม่สนใจเขานะคะทำเหมือนไม่ใส่ใจนะคะ แล้วก็ หลังๆมาจะเริ่มรู้สึกดีกับคนคนนี้เพราะว่าความสม่ำเสมอของเขาเขาจะติดต่อสื่อสารมาพูดคุยเหมือนกับ ทักทายตลอดเวลานะคะแล้วก็เขาจะเป็นคนที่แบบ มีความแบบ entertain เพื่อนๆในเรื่องของความรู้สึกด้วยนะคะเพราะว่าเขามีจิตใจที่เมตตา แล้วก็ อนาคตความรักมาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะคะก็ค่อนข้างที่จะแบบมีความจริงจังซีเรียสมากขึ้นนะคะเป็นลำดับเป็นขั้นเป็นตอนมีความคิดถึงกันมีความห่วงหามีความที่แบบ แอบส่องแอบมองแอบเหมือนกับศึกษา แล้วก็เหมือนส่องเฟซส่องไลน์กันว่าเพื่อนๆหรือว่าเขาคนนี้มีคนคบมีคนคุยหรือเปล่านอกจากเพื่อนๆแล้วนะคะการที่แบบ เพื่อนๆอยากจะชัดเจนกับเขาด้วยนะคะอยากจะเหมือนกับให้เขา มีความแบบเปิดเผยทุกอย่างนะคะไม่ใช่แบบคุยกันหลบๆซ่อนๆหรือว่าแอบคิดไปเองแอบ วิตกกังวลไปเองในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มาดูซิว่า ความรักความสัมพันธ์นะคะ การแสดงออกของเขากับเพื่อนๆเนี่ย เขาจะแสดงออกแบบใด The Lover นะคะเขาจะ เหมือนกับว่า เขาจะบอกรักนะคะแต่ว่าในความบอกรักของเขาเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับ พูดหรือว่ายกตัวอย่างในเรื่องของความรักนะคะหรือเขาอาจจะเหมือนกับมี กำแพงนะคะ เพื่อเป็นบททดสอบในเรื่องของความรักการที่จะรับรักใครเข้ามาเป็นคู่ครองคนรักสักคนหนึ่งจะต้องมีบททดสอบในการที่จะเป็นคนที่จะมีทัศนคติหรือว่าความคิดที่ ตรงกันเข้ากันได้นะคะแล้วก็คนคนนี้ เมื่อเขาทดสอบในเรื่องของความรักกับเพื่อนๆแล้วเนี่ยคือพิสูจน์ได้แล้วว่าเพื่อนๆพร้อมที่จะจริงใจแล้วก็จริงจังความสัมพันธ์ไปกับเขานะคะเขาก็จะเหมือนกับเดินทางมาพบเจอเพื่อนๆหรือว่ามีการนัดแนะเจอกันนะคะว่าไปทานข้าวกันไหมไปเที่ยวกันไหมนะคะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นการที่แบบ คุยกันไปเฉยๆนะคะก็จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆนะคะ มาดูซิว่าเพื่อนๆกับคนคนนี้ ใช่เนื้อคู่กันไหม คนนี้ที่จะเข้ามาเนี่ย เขาใช่เนื้อคู่ของเพื่อนๆไหม Ace of Swords นะคะการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ก็จะเป็นแบบความจริงจังมากขึ้นนะคะ เขาจะมอบความรู้สึกดีๆให้มอบความจริงจังจริงใจให้มีการเฉลิมฉลองด้วยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเป็น The Empress นะคะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่เขาหมายมั่นปั้นมือไว้แล้วว่าเขาจะเลือกเพื่อนๆนะคะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะไม่ต้องแบบมีพิธีรีตองอะไรมากนักนะคะอาจจะเหมือนกับว่าพอคบกันไปสักระยะหนึ่งนะคะก็ถูกใจกันแล้วก็จะมีการเหมือนกับผูกข้อไม้ข้อมือนะคะเหมือนกับว่าบอกให้ผู้ใหญ่ได้รับทราบรับรู้ว่าคบกันเป็นคู่กันเป็นแฟนกันแล้วนะแต่ว่าในเรื่องของพิธีแต่งงานอาจจะยัง ไว้ก่อนทีหลังประมาณนี้นะคะเพราะว่าอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการทำงานนะคะยังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาคบเข้ามาคุยกับเพื่อนๆกองแรกเนี่ยน่าจะเป็นพลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความจริงจังแล้วก็จริงใจเป็นคนที่เกิดในวันศุกร์เป็นคนที่เกิดใน ราศีมีนได้นะคะ ก็สำหรับ เนื้อคู่ของเพื่อนๆปีใหม่ปี 2021 นี้ก็ประมาณนี้นะคะ มาดูสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2เนื้อคู่ ปี 2021 หรือว่าปี 2564 จะเป็นคนลักษณะอย่างไรนะคะถ้าแม่หมอสลับไพ่สลับกองนะคะก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะแม่หมอลืม <laughs> กองที่2ก็คือกองที่2นะคะดอกไม้สีฟ้า มาดูนะคะเนื้อคู่ของคนที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยไหนวัยเรียนวัยศึกษาวัยทำงานนะคะสามารถมาเล่นเกมพี่อเดกของแม่หมอได้นะคะ เนื้อคู่ของท่านคนนี้หรือว่าตัวท่านเองอาจจะมีการเหมือนแบบ อารมณ์อกหักนะคะเสียอกเสียใจนะคะถูกทิ้งถูกเทมานะคะแล้วก็อยากจะมีความรักใหม่อยากจะมีคนคบคนคุยใหม่นะคะอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เคยรู้จักคนคบคนคุยเก่ากลับมาได้นะคะเนื้อคู่ของท่านเนี่ยคือเหมือนกับหายเงียบกันไปนะคะคืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักแล้วก็เหมือนกับห่างๆกันไปนะคะแล้วก็ คนคนนี้นะคะค่อนข้างที่จะเหมือนกับเขามีคนคบคนคุยหลายคนนะคะเห็นไหมคะ7ถ้วยแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ คนต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้คนระยะทางไกลนะคะ คนที่ เลือกกองไพ่กองที่2เลือกนะครับเนื้อคู่ของคนจะเป็นคน ต่างจังหวัด คนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะแล้วก็คนคนนี้ ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดชัดเจนมีอารมณ์ค่อนข้างที่จะหึงหวงนะคะขี้หวงขี้หึง อารมณ์ร้อนนะคะแล้วก็ บางครั้งเนี่ยการที่แบบว่าคบหรือว่าคุยกันนะคะอดีตที่ผ่านมา อาจจะเหมือนกับความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เขายังมีความลังเลอยู่นะคะทำให้เหมือนกับจบจากเลิกลาเลิกคบเลิกคุยกันไปนะคะแล้วก็เหมือนกับต่าง ไม่ว่าฝ่ายตัวท่านที่เลือกกองไพ่กองที่2จะเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์หรือว่าจะอกหักหรือว่าถูกเขาเทหรือว่าเทเขาเนี่ยแต่ว่าคนคนนี้เขากลับมานะคะคนเดิมนะคะเนื้อคู่ของเพื่อนๆคนนี้เขากลับมานะคะ คนคบคนคุยเก่านะคะ มาดูซิว่าลักษณะนิสัยของ คนคนนี้ลักษณะนิสัยจะเป็นอย่างไร คนคบคนคุยคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่าตัวเขาเองอ่ะ คืออาจจะเหมือนกับ มีคนแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเป็นคนที่รู้จักในที่ทำงานอยู่แล้วหรือว่าเป็นคนที่พบเจอกัน บ่อยๆอยู่แล้วคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำหรือว่าอาจจะเป็นหัวหน้างาน หรือว่าเป็นเหมือนกับ leader หรือว่าเป็น คนที่อยู่ตำแหน่งงานที่เหนือกว่าเพื่อนๆก็ได้นะคะ คนคนนี้แล้วก็ความรักความสัมพันธ์มัน อาจจะเป็นไปไม่ได้ในช่วงระยะเวลานั้นด้วยความที่แบบตำแหน่งหน้าที่การงานมันแตกต่างกันหรือว่าสถานะมันแตกต่างกันทำให้ตัวเขาเองไม่สามารถที่จะชัดเจนกับเพื่อนๆได้นะคะ แล้วก็มาดูนะคะในการกลับมาครั้งนี้ของเขา ทำไมเขาถึงกลับมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ ทำไมเขาถึงกลับมาคุยThe High Priestess เพราะว่าเขามีความในใจนะคะ จริงๆแล้วน่ะ เขามีความในใจหรือว่าเขาอาจจะชอบเพื่อนๆอยู่ก็ได้ เขาจะกลับมาบอกความรู้สึกความในใจของเขาครั้งนี้ต่อเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งที่เขาเก็บไว้อัดอั้นตันใจมาตั้งนานแล้วเนี่ย คือถ้าเขาจะได้เปิดเผยความรู้สึกครั้งนี้ เขาจะรู้สึกว่าการที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับเพื่อนๆนะคะ ไม่ต้องคำนึงถึงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ แต่ว่าเขาอยากจะ เหมือนกับ อยากจะสานสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเหมือนกับ ชอบเขาหรือว่าอาจจะเปิดเผยความในใจกับเขาไปแล้ว แต่ว่าในช่วงขณะนั้นเวลานั้นตัวเขาเองนี้คือเขาอาจจะเหมือนกับลังเลใจอยู่นะคะ แต่ว่าพอเขาตัดสินใจได้แล้วว่า เพื่อนๆ คือคนที่เขาจะกลับมาพัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ 6 คทาเนี่ย แล้วก็มีการเหมือนกับบอกรักบอกชอบนะคะ มีการเฉลิมฉลองกัน นะคะ ชวนไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ จากที่แบบเขาปิดบังความรู้สึก เขาจะเปิดเผยความรู้สึกนะคะ คนคนนี้ อาจจะเหมือนกับมีลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะคะ นิ่งๆ เงียบๆ มีความสุขุมนะคะ หน้าที่การงานเคร่งขรึมในช่วงขณะทำงานเนี่ยเขาอาจจะมีความเคร่งขรึม แล้วก็คนคนนี้อาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเนาะ แล้วก็ ช่วงนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะอยู่คนเดียวแล้วมีความสุข เขาจึงไม่อยากจะชัดเจนกับเพื่อนๆ แต่ครั้งนี้เขากลับมาเดอะซันเห็นไหมคะ เขาจะมาชัดเจนความรู้สึกกับเพื่อนๆนะคะ มาเปิดเผยความรู้สึกกับเพื่อนๆนะคะ มาดูซิว่าเพื่อนๆ เนื้อคู่ของเพื่อนๆปีใหม่นี้ เป็นชาวธาตุใดราศีใดนะคะ คนคนเดิมเนี่ย พ่อม่ายแม่ม่ายเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมได้ เป็นคนที่เหมือนกับ ในด้านของการเงินเพียบพร้อมทุกอย่าง การงานก็โดดเด่น แล้วก็เป็นคนที่เป็นหัวหน้างานในที่ทำงาน เป็นคนหนักเอาเบาสู้นะคะ แล้วก็มุ่งมั่นไปในเรื่องของการที่แบบจะสร้างเนื้อ สร้างตัวสร้างครอบครัวให้ เป็นหลักเป็นฐานที่มั่นคงด้วยนะคะ เนี่ย Ace of Cup ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เป็นชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ได้นะคะ ก็ถือว่าเนื้อคู่ของเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2ก็เป็น คนที่เพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วเป็นคนเดิมคนที่เคยแอบชอบแอบรักนะคะแอบคบกันอยู่ในช่วงขณะนั้นเขาอาจจะยังไม่ชัดเจนในความรู้สึกของเขาแต่การกลับมาเปิดเผยความรู้สึกของเขาครั้งนี้เขาจะชัดเจนมากขึ้นนะคะเขาจะเปิดใจนะคะบอกรักเพื่อนๆแล้วก็เหมือนกับเปิดเผยสถานะเพื่อนๆให้คนในที่ทำงานที่สถานที่สังคมแวดล้อมของเขาได้รู้จักกับเพื่อนๆนะคะก็ยินดีด้วยสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะ The Sun The Sun มาดูสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเนื้อคู่กองไพ่กองที่3นะคะ อยากบอกไว้เลยว่าไพ่กองนี้เป็นไพ่แบบดึกดำบรรพ์ที่มีความทำนายดวงความรักแม่นยำมากของแม่หมอนะคะ เนื้อคู่ของคนที่เลือกกองไพ่กองที่3จะเป็นลักษณะอย่างไรนิสัยอย่างไรนะคะเรามาดูกันสำหรับ ปี 2564 10 เหรียญ มีความสุข เป็นคนที่เพียบพร้อมในเรื่องของ การงานการเงินนะคะเป็นคนที่ชอบเดินทางไกลนะคะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึก อาจจะไม่ชัดเจนในด้านของการที่แบบว่าเขาเข้ามาในช่วงระยะแรกๆเขาอาจจะเหมือนกับคบหาดูใจเพื่อนๆไปก่อนนะคะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวแต่งงานมาแล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียสเครียดในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มาดูซิว่า คนคนนี้เป็นชาวธาตุใดราศีใด6คทา10ถ้วย7คทา Queen of Wands The World อ๋อ คนคนนี้นะคะ เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะแล้วก็เป็นคนที่เพื่อนๆเคยรู้จักเขาด้วยนะคะเป็นคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะเป็นคนที่เคยแต่งงานมาแล้วเป็นคนที่เคย มีครอบครัวมาแล้วมีความสัมพันธ์มาแล้วอาจจะเหมือนกับเพื่อนๆไปแอบชอบแอบรัก กับเขาแอบคุยกับเขาอยู่นะคะแล้วก็เขาอาจจะยังไม่ชัดเจนในความรักความสัมพันธ์เพราะว่าเขาอาจจะมีครอบครัว มีคนรักของเขาอยู่แล้วซึ่ง เขายังไม่จบไม่ขาดกับครอบครัวของเขานะคะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ตัวเขาเองพยายามที่จะแสดงให้เพื่อนๆเห็นว่าเขานั้นรักแล้วก็ชอบเพื่อนๆจริงๆนะคะแล้วก็เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะเขาก็เครียดวิตกกังวลในช่วงของการที่จะคบจะคุยกับเพื่อนๆเหมือนกันนะคะเพราะว่า มาดูซิว่าทำไมเขาถึง 9 ดาบนะคะกับ 8 ดาบ 9 คทาออกมา เพราะว่าเขายังไม่หย่าขาดกับคนรักนะคะภรรยาสามีของเขานั่นเองนะคะแล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่คบหรือว่าคุยกันระยะทางที่มันห่างไกลกันด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าต่างคนก็ต่างมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันเดอะซันขึ้นมานะคะแต่การพัฒนาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันอาจจะเหมือนกับตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะเหมือนกับสร้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะคะมีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่จะต้องทำให้เขาทำนะคะในเรื่องของการที่แบบหาเงินหารายได้นะคะแล้วก็ดูแลรับผิดชอบครอบครัวของเขาด้วยนะคะตัวเขาเองก็รู้สึกดีกับเพื่อนๆนะคะอาจจะเป็นมิตรภาพความแบบความรู้สึกการรู้จักกันในที่ทำงาน ในสถานที่เรียนนะคะเขามีคนรักเก่าคน ที่แต่งงานมาแล้วคนที่เป็นครอบครัวของเขามาแล้วด้วยนะคะ ดูซิว่า9คทาคืออะไรอ๋อสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่3เป็น เพื่อนๆไปแอบรักแอบชอบแอบคบแอบคุยกับคนที่มีครอบครัวแล้วเป็นรักสามเศร้านะคะ รักสามเศร้าเรา3คน แล้วก็ คนรักของเพื่อนๆคนนี้นะคะเขายังไม่หย่าขาด หย่าร้างกับภรรยาของเขานะคะแต่ว่านะคะโชคชะตาฟ้ากำหนดแล้วว่านะคะ สิ่งที่จะดลบันดาลให้เพื่อนๆได้พบเจอนะคะกับสิ่งใหม่ๆเนี่ยเหมือนกับการเกิดใหม่นะคะตัวเขาเองจะเหมือนกับกลับไปหรือว่ากลับไปแก้ไข กลับไปจบความรักความสัมพันธ์กับคนเก่า คนรักเก่าแฟนเก่าภรรยาเก่าสามีเก่าของเขานะคะ Wheel of Fortune ด้วยขึ้นมานะคะก็จะเป็นเหมือนกับว่า เขาอยากจะบอกว่าให้เพื่อนๆรอเขาสักนิดนึงนะคะขอให้เขาไปเคลียร์ไปจบความรักความสัมพันธ์ของเขาในอดีตก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่3มาดูซิอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของเพื่อนๆกับ คู่ครองคนรักคนนี้นะคะในปี 2564 จะเป็นอย่างไร The Fool นะคะก็ทำจิตใจหรือว่าทำตัวให้แบบสบายๆนะคะเหมือนกับที่ผ่านมาคืออย่าไปซีเรียสอย่าไปเคร่งเครียดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะคนที่ใช่เขาจะมาในช่วงระยะเวลาที่ใช่ขอให้คำนึงถึงในเรื่องของการที่แบบว่า ในช่วงระยะเวลาที่มันไม่ใช่นะคะอย่าผิดศีลธรรมอย่าผิดศีลข้อ3หรือว่าการที่แบบตั้งใจที่จะไปแย่งของของใครที่ไม่ใช่ของของเราเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น บาปกรรมนะคะ คนคนนี้เขา จะชัดเจนตัวเขาเองนะคะ ขอให้เพื่อนๆรอสักหน่อยนะคะ เขาอาจจะไปคุยกับญาติของเขาหรือว่าไปเคลียร์ในเรื่องส่วนตัวของเขากับคนเก่าของเขาด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะกลับมามอบความรักให้กับเพื่อนๆจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ ขอให้เพื่อนๆรอก่อนนะคะ เพื่อนๆกองที่3นะคะ ก็ถือได้ว่ากองที่3อาจจะใช้ระยะเวลาในการที่แบบต้องรอคอยคนคนนี้ก่อนนะคะ คนที่ใช่นะคะ หรือว่าถ้าไม่รอก็ เหมือนกับถ้ามีคนใหม่เข้ามาคบมาคุยก็สามารถเลือกคบเลือกคุยได้ แต่ว่าถ้าแบบไม่สบายใจก็ไม่ต้องคุยนะคะ ก็รอคนนี้ต่อไปนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Deck เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับ เพื่อนๆในปี 2564 หรือว่าปีคริสตศักราช 2021 นะคะ เนื้อคู่